นะครับต่อไปเราจะมาเริ่มสะกดกันต่อนะครับในเรื่องของการสะกด ผมบอกแล้วนะครับว่า เราอย่าลืมในการทำสำเนียงทำเสียงนะครับทำให้มันออกเป็นอาหรับให้ได้นะครับให้มันออกสำเนียงให้ได้นะครับนั่นก็คือการเรียกชื่อตัวอักษร การทำเสียงการทำสำเนียงนะครับอันนี้สำคัญนะครับนะเรามาดูในคำแรกนะครับ <coughs> คำแรกเนี่ย ผมบอกแล้วนะครับเวลาเราเห็นนูนตายปุ๊บเนี่ย นูนตายปุ๊บเนี่ยนะครับนะนูนตายเนี่ยนะ เราก็จะต้องดูเลยว่าข้างหลังเนี่ยเป็นอักษรใด หนังสือบางเล่มนะครับถ้าหากว่าเป็นตัวยาเป็นตัววาวตัวมีมตัวนูนนะครับเขาจะใส่ตัชดีดมาให้หนังสือบางเล่ม แต่หนังสือบางเล่มเขาจะไม่ใส่ตัชดีดมาให้เหมือนกับเนี้ยครับ แต่เราจะต้องรู้ว่าหลังจากนูนตายนั้นมันจะต้องเกิดการอ่านขึ้นมาอย่างแน่นอนการอ่านมันเกิดมาจากไหนเกิดมาจากการที่ตัวหน้าเนี่ยมาทำการผสมกับมันหรือไม่ก็แล้วแต่ว่ามันอยู่ในกฎใด ตรงนี้นูนตายเจอกับตัวยะตัวยะอยู่ในกฎของอิดกอมมาอัลกุนนะ อิดกอมมาอัลกุนนะเขาว่ายังไงครับนูนมาตีหรือว่านูนตายนะครับอัตวะตันวีนนูนตายหรือตันวีนพบกับตัวยะ นะครับอ่านให้เข้ากันหน่วงเสียงสองเขาเรียกชื่อนี้ว่าเขาเรียกการอ่านนี้ว่าอิดกอมมาอัลกุนนะการอ่านให้เข้ากันหมายความว่าอย่างไรก็คือให้คำเนี้ยฮัมซะหรือว่าอาลิฟเนี่ยไปสะกดกับตัวยะเลยนะครับ สะกดยังไงอาลิฟยาไอนี่เราหน่วงเลยเห็นไหมไอ ไอ นะครับนะไอ เราจะไม่อ่านว่าอาลิฟยาไอไออย่างเดียวไม่ได้ต้องไอ หน่วงไว้นิดนึง ไอ ยา ตัวยาระวังให้ดีนะครับอย่าไปอ่านว่าจายาเมียวยายะยาธรรมดาไม่ต้องยะไม่ต้องยานะครับยายะ ตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นนะครับอักษรเสียงหนาหลังจากตัวกอฟมีอะไรครับมีตัววาวบนวาวมีสุกูนอย่าลืมนะครับว่าหางของตัววาวคือหางของดอมมะคือวาว เราอย่าลืมในเรื่องของหางนะครับหางของดอมมะคือวาว นะครับกอฟเราเรียกชื่อเต็มๆของกอฟก่อนกอฟเห็นไหมก่อนที่จะไปตัววาวเราทิ้งจังหวะไว้นิดนึงกอฟ วาวอู นะครับอู ลามวาวลู ลูยาวสองอ่านครับ ไอยกูลูไอหน่วงเห็นไหมไอก่อนที่ยาเนี่ยก่อนที่จะไปยาเนี่ยเราทิ้งจังหวะไว้นิดนึงไอยกูลู ไอยกูลูอ่านให้เป็นตำนองนะครับ ยา ซีนนะครับบางครั้งนะเราอาจจะลืมไปแล้วว่าเราทำอย่างไรให้มันออกเสียงยังไงก็เราก็ดูว่าตัวยาเนี่ย เขาคล้ายๆกับอะไรในภาษาไทยหลังจากเขามีสุกูลสุกูลอยู่บนตัวซีนนะครับฟันสามซี่ไม่มีสิวตัวซีนซีนคล้ายๆกับสอสออะไรสอซีน อ้าวฟัตฮะไปสะกดกับคำหลังจะกลายเป็นไม้หันอากาศยาซีนยัสตัวซีนพ่นลม จะ ฟ้าตัวฟ้าให้ปลายฟันบนมาอัดกับริมฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆนะครับ จะ ฟ้าตัฟอันนี้พ่นลมหมดเลยตัวตาพ่นลมตัวซีนพ่นลมตัวฟ้าพ่นลม ตาติ ยาอาลิฟยา ยายาวสองนะครับหางของฟัตฮะก็คืออาลิฟหางของฟัตฮะก็คืออาลิฟนะครับเมื่ออาลิฟตกท้ายแล้วฟัตฮะอยู่หน้าให้เราจำเอาไว้เลยว่าคำนั้นจะต้องอ่านยาวสองฮารอกะนะครับนูนนี่ สับตราบใดที่สระทั้งหมดเนี่ยตั้งฟัตฮะกัสรอดอมมะอยู่เดียวๆหมายความว่าไม่มีตัวต่อท้ายไม่มีหางของมันเราจะต้องอ่านให้สั้นนูนนี่เอาอ่านครับพร้อมๆกันเป็นทำนอง ยัสตัฟติยานี ยัสตัฟติยานี ยัสตัฟติยานถ้าเราอ่านหยุดเขาเรียกว่าการอ่านนี้ว่ามัดอาริดลิสุกูลให้ตัวสุดท้ายเป็นสุกูลอ่านยาวได้3แบบ2 4 6เราค่อยว่ากันตรงนั้นในรายละเอียดว้าวเราเรียกชื่อเต็มๆว้าววะ ยีมตัวยีมอย่าลืมยีมดาลตัวดานนะครับปลายลิ้นแตะที่โคนฟันบนยีมดาลยัด อย่าลืมนะครับว่าอักษรเสียงสะท้อนนั้นมีอยู่5อักษรบายีมดานตอกอฟ และตรงนี้บนดานมีสุกูลเขาเรียกว่าสะท้อนเบาภาษาอาหรับเรียกว่ากอลกอละสุรอเขาเรียกว่ามันตายมาแต่เดิม นูนอลิฟนาอ่านครับวะญัดนาวะญัดนาวะญัดนาต่อไป ยาซีนยัสตัวซีนพ่นลมยัส ฮัมซะนะครับฮัมซะหลังจากฮัมซะไม่มีสุกูลไม่มีตัชดีดไม่มีอลิฟต่อท้ายก็ฮัมซะคำนี้อ่านให้มันสั้น ฮัมซะอาอย่าออกว่าฮัมซะอานี่ไม่เอานะครับอานี่ไม่เอานะครับ หรือว่าอาก็นะครับต้องอาอาฮัมซะอาอย่าฮัมซะอาอานี่ไม่เอาหรือว่าอาก็ไม่เอานะครับนะแต่อาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวอินด้วยไม่ใช่ฮัมซะด้วยต้องฮัมซะอา อาอานะครับ ลามวาวลูเห็นไหมครับหลังจากวาวมีอะไรครับมีหลังจากดอมมะมีสุกูลสุกูลอยู่บนตัววาว เราจำแล้วใช่ไหมครับว่าหางของดอมมะคือวาวสุกูลจะต้องอ่านยาวสองฮารอกะ ยัสอาลู ยัสอาลูอย่ายัสอาลูนี่ไม่เอานะครับยัสอาลูต่อไปฟาฟา ฮัมซะอีหลังจากกัสรอไม่มีตัวยาสุกูลเราก็อ่านคำนี้ให้สั้นฮัมซะอี ซานตัวซานเอาปลายลิ้นไปแตะที่ปลายฟันบนแตะให้ถึงเลยอย่าเรียกว่าตัวซันซานนี่ไม่เอา ซาน ซานอลีฟซา บาบะตัวบาอ่านให้สั้นนะครับ รอรีตัวรอก็อ่านให้สั้นเช่นเดียวกันรอรีเราจะไม่อ่านว่ารอรีหรือว่ารอริหรือว่ารอรีไม่เอา เราทำสำเนียงไปด้วยรอเห็นไหมก่อนที่จะออกรีเนี่ยเราทำสำเนียงรอรอรี กอฟลามกอลตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นอักษรเสียงหนานะครับตัวกอฟไปสะกดกับลามตรงนี้เขาเรียกลามนี้ว่าลามกอมาริยะนะครับกระดกลิ้นขึ้นไปกอล บาบะ ซอดซอนะซอดก็สั้นบาก็สั้นซอดสั้นรอรุรอรุนะครับนะไม่รู้ไม่รู้ อ่านครับเป็นทำนองนะครับฝึกอ่านตามเลยนะครับ فإذا برق البصر เราหยุดใช่ไหม فإذا برق البصر فإذا برق البصر ต่อไปอ่านพร้อมๆกันครับอ่านเป็นท่วงทำนอง أن يقولوا أن يقولوا يستفتيان يستفتيان ต่อไปครับ وجدنا وجدنا يسأل يسأل فإذا برق البصر فإذا برق البصر โอเคนะครับศอดะกัลลอฮุอะซีมเชิญเลยครับผม